เอแดร์ซอน โค้ชโกลของแมนซิตี้จารึกสถิติใหม่ในพรีเมียร์ลีกอีกแล้ว หลังจัดแอสซิสต์สุดสวยจากการวางบอลยาวให้ทีมขึ้นนำนิวคาสเซิลก่อนจะถล่มชนะขาดลอย 4-0 ที่เอติฮัดสเตเดียมเมื่อวันเสาร์ที่ 15 กุมภาพันธ์ ก่อนหน้านี้เอแดร์ซอนเพิ่งโดนวิจารณ์หนักหลังพลาดจนทีมแพ้เรอัลมาดริดคาบ้าน 3-2 ในเกมเพลย์ออฟแชมเปี้ยนลีกนัดแรก แต่เกมนี้เจ้าตัวขอลบคำสบประมาทด้วยการโชว์สกิลบอลยาวขั้นเทพ จังหวะนี้เกิดขึ้นในนาทีที่ 19 เอแดร์ซอนออกมาตั้งเกมนอกกรอบเขตโทษก่อนสาดบอลยาวไปให้โอมามามูดหลุดไปซัดเปิดหัวให้แมนซิตี้ขึ้นนำ ซึ่งสุดท้ายกองหน้าอียิปต์ก็กดแฮตทริกพาทีมเก็บชัยแบบสบายๆ จากแอสซิสต์นี้ทำให้เอแดร์ซอนกลายเป็นนายประตูที่แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกมากที่สุดตลอดกาลที่ 6 ครั้ง แซงหน้าพอลโรบินสันที่เคยทำไว้ 5 ครั้งกับหลายสโมสรอย่างลีดส์ สเปอร์ส แบล็กเบิร์นและเบิร์นลีย์ เท่านั้นยังไม่พอ นี่ยังเป็นซีซั่นที่เอแดร์ซอนทำแอสซิสต์ได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกถึง 3 ครั้งในฤดูกาลเดียว และถ้านับรวมทุกรายการเจ้าตัวจัดไปแล้วถึง 7 แอสซิสต์นับตั้งแต่เคยผ่านบอลให้ราฮีมสเตอร์ลิงยิงในเกมแชมเปี้ยนลีกกับชาลเก้ซีซั่น 2018-2019 และที่เจ๋งสุดๆ คือ 6 แอสซิสต์ที่เอแดร์ซอนทำในพรีเมียร์ลีกทั้งหมดเกิดขึ้นที่เอติฮัดสเตเดียมล้วนๆ งานนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แค่เซฟเก่งแต่จ่ายบอลแม่นระดับเพลย์เมคเกอร์กันเลยทีเดียว แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ